วัสดี ตอนนี้เราก็อยู่กับ puppet เอา เนี่ยสุดยอดเลย เพิ่งมา เกิดปุ๊บ เข้าปั๊บ โอ้โห โคตรเทพ มันจะเก่งอะไรขนาดนี้ ฉันเก่งอะไรอะโอเคอ๋อยังมันเหลือคนแล้วเนี่ย ว้าว เมื่อกี้เพื่อนทำอะไร แล้วก็รอต่อไป แล้วก็รอเพื่อนออกไป เนี่ย ได้เหรียญตาด้วย โอ้โห แล้วก็รอ ว้าว ปิดไป ได้ chapter 1เราได้ไปแล้ว เราจะเอา chapter 2กัน เนาะเพื่อน แล้วก็รออย่างยาวนานเร็วเพื่อน เอาด่านคุก เราจะได้ไปติดคุกด้วยกัน เอาบอท เอาบอท บอทล่ะ player ใครเนี่ยมันเล่น player กันแล้วก็ออกไม่ได้อีกว่ะเนี่ยติดคุกเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้อะไรเนี่ย เปิดประตูผู้ค้อน เก็บค้อนมาโอ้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  piggy ตื่นแล้วฮะ เดี๋ยวนะ ห่างกันโคตรเยอะ โอ้โห ด่านนี้ซะด้วย เอาไปเลย สุดยอด เหลือแค่คนเจขาวแล้วเพื่อน โอ้โห รถสุดนูบ อือหือ ไร้ประโยชน์ ไปชิว เฮ้ยเปิดแล้ว เย่ เยี่ยมมาก อันนี้คืออะไร ร้านค้า อะไร โมโม่ นี่ต้องใช้ Robux อันนี้50 บาท ซอมโบ มาโด โอ้โห โอลิสโม บิ๊กเอส อันนี้อะไรเนี่ย เอสบีโกสโม โอ้โห แต่โมโมโมหมดเลยเนี่ย ฉันไม่โดนฆ่า ฉันเก่งเกิน ต่อด้วย chapter 2เอาแล้วกัน เยี่ยม มา bot ละ bot เพื่อน bot เยี่ยมมากเพื่อน bot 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 เถอะ ได้โปรด bot เออ bot ยังไม่รอดเลย มา player ละ เอ็ดเอ็ดเอ็ด เอ็ด ไม่บี ฉันออกมาจากคุกนี้ได้ เจ๊ส้ม ประตูสีส้ม ไหนกัน อันนี้ประตูเขียว ประตูสีส้มเพื่อน ประตูสีส้ม อือหือ ชัดเจน มันมาแล้ว ออกไปชิว ยอดเลยเพื่อน เยี่ยมยอด อือหือ โอ้โห ตืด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  กุญแจสีส้ม เปิดไหน กุญแจสีชมพูเนี่ยสีส้ม อือหือ เหมือนเพื่อนจะรู้อ่ะ เอานี่มา ไม่ตามมาใช่ไหม ใช่ โอ๊ย ชน หืม จะขึ้นมาหรือเปล่า มันอยู่นู่น หนึ่ง ต้องไปแล้ว อือหือ มันมาแล้ว อืม ปึ๊บนี่ไงเพื่อน อืม เพื่อนเอ้ย เพื่อนแตกที เบคอนก็หนีสิ บาเรียแล้วก็หนีสิเออ ปิดทำไมเนี่ยเอาปิดก็ได้เถอะ เปิดไม่ได้ เฮ้ย อืม ตามเพื่อนไป ปุ๊บกุญแจสีน้ำเงิน กุญแจน้ำเงิน อือหือ หนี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 เอาปืนไปยิงมันเลย ขาวโอ้ เพื่อน ยังอยู่ piggy โดน เร็ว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 เข้าไปเข้าไป ฉาก cutscene อะไรวะ ออกไป อะไรอะไม่รู้อะ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แค่เนี้ย โอ้ อันนี้50 บาท อู้ ซื้ออันนี้มา เนี่ย โอ้โห พีทเล็ก กาบิน ฟอเรสเฮ้ยเขียนไปฟอเรส อ๋อ เอ๊ะ โอเค ฟอเรส รู้แล้ว ผมต้องเขียนไปด้วย บอด เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว เนี่ย เลเวล 4อะ ฟอเรส โอเค โอ้ อะไรเนี่ย ไหนบอกว่าบอทไง ตายแน่โถ่วิ่งหนีตำรวจ ว้า แล้วก็เจอทาง เรามาทางขวา อันตราย แล้วก็มีคนหัวเราะ พูดนี่ไง กระดา โอ้สีส้ม เด็กสีส้มมาไหน กุญแจสีส้มเปิดไหนเหรอ ว้าว piggy เอ้ย puppet จะเปิดแล้ว เอ้ย จะ puppet จะเกิดแล้ว ต้องการเนื้อ ต้องการขวาน แล้วก็ภารกิจตามหาคุณ เอ้ย ประตูสีส้ม ก็ได้เริ่มขึ้น มันเหมือนใน piggy จังเลยเนี่ย อู้ power off โดดลงได้ไหมกลัว อือฮึ อือฮึ ตัวสีส้ม piggy อันนี้มัน piggy chapter 4ไม่ใช่เหรอ แล้วก็เปิด เราได้เนื้อ เราไปหาน้องหมากัน ตามคุณผู้หญิงไปคุณผู้หญิงมีขวาน ตึ้ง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  นี่ประตูสีขาว เราจะเล่นแค่2 chapter พอ โอเคได้ โอ้ โอ้ my god เนี่ยแล้วดูเพลงเด้ แล้วก็ย่อง ฮะ นอนนี้อะไรกันนั่นมันหมีนี่นะหมีกำลังนอนหลับอยู่ What the heck เย่ มาดูคน โอ้โห ก็ยังยืนดูอะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิม อู้นั่นมันทางออกนี่นะ เย่เย่ วันนี้ยังไง โอ้โห มันอยากเป็นเพื่อนแล้ว มีแต่คนเมิน มันร้องไห้แล้ว เพลงสุดขั้นระดับ ultimate กระโดดจัด เรามาดูหน้าของมันกัน อยากจะเป็นเพื่อนให้ได้ ดูแชทสิเพื่อน แชท แชท เพื่อนแชทมัน ถ้าว่าเราพอเถอะ <laughs> มีคนใช่ไหมน่ะ มี คุณผู้หญิง วิ่งหนี <sighs> สงสารมันจังเลย เธอจะไปไหน เปิดได้แล้ว วะ คลิปนี้อาจจะไม่ตัดต่อแล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจอะ คือขี้เกียจมากๆ ขี้เกียจมากๆและมากที่สุด 5 ปีผ่านไป ใช่ มันคือประตู มันคือประตู ใช่ เข้าไปเลย จะถามอีก มันคือประตูเหรอ ใช่ มันคือประตู มีคนเข้ามาอีกแล้ว โอ้ เย่ ได้เหรียญตามา เล่นอีกรอบหนึ่ง แล้วที่เล็ก เล็ก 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 เร็วๆพวก เร็วพวก เล็กเล็กขับบิดกัน เย่ บอท บอท ฉันต้องเอาบอทกับ player มาเล่น เย้เราได้บอท วู้ เนี่ยจากความเดือนตอนที่แล้ว การเดือนตอนที่แล้วเราได้มาเจอกับน้องหมี ซึ่งเขามีชื่อว่า question mark question mark question mark โอ้ชื่อของเขานั้นดีมาก ชื่อของเขาไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่อยากมีใครเหมือนด้วย question mark question mark question mark นี่คือชื่อของน้องหมี สุดยอดไปเลย พูดอยู่คนเดียวเนี่ย เราต้องมาตรงนี้ อ่านเอาเองแล้วกัน เพลงมันดิ สคริปต์ได้ไหมเนี่ย ไม่เคยเล่นด้วยด่านนี้ จะผ่านไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เราต้องใช้ที่ขุดนะ ใช่ เราต้องใช้ที่ขุด มี มันตื่นแล้ว piggy ตื่นแล้ว หาอะไรยังไม่ได้เลยเนี่ย เยี่ยมมากเพื่อนเยี่ยมมาก อือฮะ กุญแจเหลือง กุญแจเหลืองเปิดไหน เสียง ชัดเจน ปิดประตูไป ปิดไป <laughs> อะไรเนี่ย เพื่อนถืออะไรเนี่ย 1 2 3 4 ชน ไปละ ไปละ บาย I have กุญแจเหลือง กุญแจเหลือง กุญแจเหลืองเปิดที่ไหน อุ้ย ว้า ไปแล้ว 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 โค้ด 1234 กุญแจสีฟ้า ซ่อน เราต้องซ่อน ไปตกปลา เฮ้ย เพื่อนมาแล้ว ทำอะไรต่อ ไม้อย่างนั้นเหรอ วิ่ง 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 อุ้ย ขอเวลา โอเค เราได้ปลามาแล้ว ทำไงต่อ เอามาให้เจ้าหมีน้อยตัวนี้ แล้วก็ขอเวลาอีกไม่ เราแพ้แล้ว เอ๊ะ มันยากอะ เดี๋ยวต่อพาร์ท 2 แค่ chapter เดียวแล้วกันนะ ครับ สำหรับใครนะก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาเล่นใหม่ก็ เอ้ย ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย รอให้ถึงเลข 4